เออนั่นแหละเป็นพวกตัวละครนั่นแหละ วิธีแรกให้คุณออกจากเกม Melon Playground ก่อนนะแล้ววิธีที่สองให้คุณกดเข้าแอปนี้ครับ ที่มันเขียนว่า พี เอส นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดูข้อมูลแอปกันอ่าหรือทุกคนก็เขียนตามชื่อมาเลยก็ได้ครับก็จะให้เวลาเขียนสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคหมดแล้วนะครับ ทุกคนก็แค่กดเข้าไปนะครับ และถ้าคุณอยากทำก็กดคำว่า next ครับ
หรือเปล่า
แล้วก็กดตั้งเป็นสิบนะครับ ทำตามผมเลยก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มนี้นะ อันนี้ผมกดไปแล้ว มันต้องก็ถ้ากดปุ่มนี้ นี่ตรงนี้เลย เสร็จแล้วให้ทุกคนกดปุ่มเอ่อเดี๋ยวนะเอาใหม่มาหนึ่ง ให้ทุกคนกดปุ่มนี้ครับ นี่ ปุ่มนี้เลย วิธีสองแล้วก็เอ่อ ไม่รู้อะ เออวิธีต่อไปเราก็แค่กดสีสมมติว่าผมอยากเป็นเอ่อไอตัวเหลืองๆเออผมวาดเป็นตามภาษางั้นแล้วก็วาด หูตาจมูกปากแล้วมันตัว อะไรวะ แล้วก็จะให้คุณกดปุ่มเหมือนคล้ายๆรูปโรงหนังอะแล้วก็เสร็จแล้วคุณก็กดปุ่มนี้ แล้วก็กดโอเค เสร็จแล้วก็กดหน้าเดิมแล้วก็วาดส่วนตัว แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เอออันนี้ส่วนตัวไม่จำเป็นต้องมีสามส่วนก็ได้ครับ ส่วนส่วนมือก็วาดเป็นแท่งๆอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ วิธีสุดท้ายก็วาดตรงส่วนเท้าแค่นี้ครับ แล้วก็วิธีต่อไปก็แค่กดปุ่มตัวเออตัวไหนก็ได้ครับ โอเคสีส่วนก็พอ อันนี้ส่วนหัวอันนี้ส่วนตัวนี่ส่วนแขน แล้วก็ขา ส่วนนี้ส่วนเท้าครับ หรือก็ว่าส่วนส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ได้ครับ เป็นส่วนมือ ส่วนหมัดนั่นเองครับวาดนี้ก็ได้ วิธีต่อไปให้คุณกดอันไหนก็ได้ สมมติผมกดตัวหัวก็ได้ แล้วก็คุณกดตัวนี้ตัว save คุณก็กดปุ่มตรงกลางได้เลย คุณจะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งชื่อก็ได้ แต่แต่ผมจะไม่ตั้งชื่อเพื่อความรวดเร็วคุณก็กด save ถ้าแบบนี้ไปหมดเลยครับ โอเคเร่งเวลา โอเคเพื่อจะเสร็จ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ วิธีต่อไปคุณก็กดออกเกมมาครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเลือกเกม Melon Playground นะอันนี้มันเกมที่ผมชอบมากเลย เสร็จแล้วคุณก็จะมาอยู่ที่หน้า Melon Playground นะครับ เสร็จแล้วคุณก็ต้องมากดคำว่า mod ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วผมเอ่อถ้ามันนี่มีแบบนี้เพราะว่านี่มันเป็น mod ของผมอะ mod ที่ผมพังอันนี้คุณอาจจะรู้ว่าทำไมมันมีหัวคาบล็อกตรงนี้หรือบล็อกนั่นแหละเพราะผมทำเดี๋ยวผมจะรีวิวทีหลัง แล้วก็กดปุ่มแรกเลยหรือว่าปุ่มเนี้ยเอาปุ่มแรกนะครับ แล้วคุณคุณจะทำอะไร เมื่อกี้คุณต้องการจะทำตัวละครคุณก็ กดปุ่มรูปเมลอนก็ได้หรือส้มหรือข้าวโพด ถ้าคุณอยากใส่หน้าปกของของหัวตัวละครคุณก็กดปุ่มนี้ก่อน กดที่หัวก่อนนะครับ ก็กด เสร็จแล้วคุณก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้เลยผมจะตั้งชื่อว่าอ่า ศูนย์ P E G N ศูนย์เอาไม่ใช่หนึ่งกัน เพราะว่านี่คือชื่อตัวละครผมนะครับ เลื่อนลงเลื่อนลงแล้วก็ คุณอ่ะผมลืมบอก ถ้าคุณอยากจัดประเภทอ่ะ ของมันคุณก็แค่กดปุ่มนี้อันนี้ปุ่มตั้งชื่อนะครับ เนี่ย คุณก็กดจัดประเภท ผมจัดประเภทเป็นหัวใจนะครับ หรือหรือดาบก็ได้ เสร็จแล้วคุณก็กดโหลดตรงนี้ครับ อาจจะมีเอ่อ ไม่รู้ครับ คุณก็ใส่ไปตามภาษามันเลย เอ่อนี่คือส่วนตัวคุณก็ใส่ นี่ส่วนตัวคุณก็ใส่ สมมติว่าผมใส่หมดเรียบร้อยแล้ว แต่ผมจะบอกส่วนยากที่สุดครับส่วนส่วนของเท้า คุณดูนะ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณกดกดที่ปุ่มนี้ครับ กดไป แล้วคุณต่อไปคุณก็มาขยายมันนะครับ นี่ เอ้าผมจะบอกไปนะครับทำไมทุกคนอาจจะถามว่าทำไมเราไม่กดนี้ก่อน กดที่ปุ่มนี้แล้วก็ กดนี้แล้วก็ใส่หน้าปกทำไมพี่ไม่ทำงั้น เพราะว่าถ้าเราทำงั้นนะอันนี้มันเป็นการใส่หน้าปก แล้วก็กดปุ่มที่สองได้เลย แล้วก็กดปุ่มแรก ถ้าคุณไม่ไม่อยากให้มันมีภายใน คุณก็กดทั้งสามอันนี้เลย คุณก็สามารถปรับขนาดมันได้ นี่ตรงนี้เลย โอเค ได้แล้วครับ มันจะกลับไปเขียวหมดเลย เออผมล้อเล่นครับผมล้อ โอเค ถ้าเป็นหนึ่งร้อยมันจะเล็กที่สุดเลยครับ ต่อไปคุณก็กด save ครับ กด save เข้าไป กด กดอีกครั้ง เสร็จแล้วคุณก็ลองมาทดสอบดูว่ามันมีไหมนี่ครับ แล้วคุณก็จะได้มา อันนี้มันไม่ได้มีอย่างนั้นนะผมแค่วัดวัดรูป แล้วก็กดปุ่มบล็อก แล้วก็กดปุ่ม play แล้วลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็รอ โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามาแล้วครับ อันนี้มันจะเป็นการอัปเดตใหม่ มันอัปเดตมาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวของสั้นๆไอ้พวกนี้ก็คือเป็นพวกที่ผมสร้างเองครับ อันนี้มันก็เป็นตัว ฟ้านี่ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อเราจะรีบรีวิวสักหน่อย อันนี้คือของใหม่เพิ่มเข้ามาครับ อันนี้เพิ่มมาตั้งแต่ เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มของบอกของใหม่มาเลย โอเคตัดไปเลย นี่ก็คือของใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาทั้งหมด แต่ผมแต่อันอันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่ของใหม่เปล่า เอาแต่ไอตัวเนี้ยมันเป็นของใหม่ครับ โอเคผมจะบอกว่าอูบล็อกของผมอย่างไรก็มันจะอยู่โซนนี้ โซนที่ผม save ส่วนนี้ก็มีพวกอ่านี่บอส ว่าครับ อยู่ในเกม Stick War ครับ ผมแค่อยากทำเล่นๆนะโอเคส่วนนี้ก็ วี อาร์ ในเกม Roblox นะ กระตุกจังเลยวะ เป็น slow แหละ โอเค ส่วนตัวเนี้ยทุกคนอาจจะชอบเป็นพิเศษนะคะว่ามันเป็น craft block ครับว่าอันนี้ อันนี้ผมไม่ผมอันนี้ไม่ใช่ mod นะครับ ผมทำเอง เป็นไงครับผมทำเอง ผมทำเองโอเคครับ โอเค ผมว่านะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกด like กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะครับ บ๊ายบาย